เอาครับ วันนี้นะครับดูดิ ครึ้มทั้งวันพอตอนเย็นฝนตก ฉะนั้นตรงนี้ ถึงแม้ว่าฝนจะตกฝนฝนจะตก น้ำท่วมฟ้า ปลาก็ไปกินดาว อันนี้ครับ ซาบะ แหนมวุ้นเส้น หมูทอดน้ำปลาอย่างดี นี่คืออะไรครับ ของดั้งเดิมตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่อ่อนแต่อ่อน ต้มยำไข่น้ำ แต่ว่าน้ำจิ้มซาบะนี่เด็ดมาก เด็ดจริง ๆ น้ำจิ้มซาบะนี่นี่ซาบะ แต่ว่าอายุมากแล้วยังวัยรุ่นอยู่ ต้องตบตูดด้วยวันนี้ ด้วยข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะ พักไปอีกสี่ห้านาที หลังจากกินนมแล้วอีกสี่ห้านาที นี่ครับ ตามด้วยกาแฟดำอันนี้ของโปรดกับกาแฟดำ
แซนด์วิชโบราณ
แซนด์วิชโบราณ แล้วก็สักอีกสิบห้านาทีสามสิบนาที นอนดูทีวีดูข่าว ดูข่าวบอสอยู่วิทยา ดูข่าวความยุติธรรมเป็นยังไง พอแล้วอย่าพูดมากกินข้าวอยู่ ไก่ต้มน้ำปลา
อืม หมูหมู
หมูน้ำปลา